ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนก่อนนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะ ก็วันนี้นะคะนุกก็จะมาสรุปโครงการคนละครึ่งนะคะสำหรับข่าวที่ออกมาล่าสุดนะคะในวันที่สองธันวาคมนะคะ ก็แจ้งให้ทุกคนทราบล่วงหน้าว่าโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งนะคะ ได้เพิ่มห้าร้อยบาท เฟสสองได้ สามพันห้าร้อย บาท เมื่อวันที่สองธันวาคมนะคะ ปีหกสามนะ นายพรชัยที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าตามที่มติสบสเห็นชอบมาตรการคนละครึ่งระยะที่สอง มีรูปแบบกับระยะแรก โดยระยะที่สองจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่ม ห้า ล้านคน มีระยะเวลาใช้ สาม เดือน ตั้งแต่เดือนมกราถึงมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวงเงิน สามพันห้าร้อย บาทถ้วน ส่วน สิบ ล้านคนที่ได้ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้ จะได้รับวงเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาท และให้ขยายระยะเวลาในการใช้สิทธิ์จากเดิมที่หมดอายุ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสาม โดยขยาย ขยายการใช้ออกไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้นะคะ วงเงินนะคะ เดิมที่รัฐบาลให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการในเฟสที่หนึ่งนะคะ คือ สามพัน บาท เฟสที่หนึ่งนะคะ สามารถกดยืนยันต่อสิทธิ์อัตโนมัติ ผู้เข้าร่วมโครงการในเฟสหนึ่งนะคะ ต้องการต่อสิทธิ์อัตโนมัติทางรัฐบาลจะมีการเพิ่มปุ่มนะคะ หรือส่งข้อความให้ผู้ลงทะเบียนเฟสหนึ่งยืนยันว่าจะเข้าร่วมมาตรการต่อนะคะ ในระยะที่สองหรือไม่ อย่างไรก็ตามผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งระยะที่หนึ่ง เนื่องจากไม่ได้ใช้จ่ายภายในโครงการภายในวันที่กำหนดไว้ หลังจากที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไปแล้ว จะยังสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการระยะที่สองได้ มีกำหนดการนะคะ ดำเนินการตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมเป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาท สำหรับนะคะ คนที่ร่วมโครงการเฟสสองนะคะ เริ่มลงทะเบียนวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีก ห้า ล้านสิทธิ์นะคะ ผู้ร่วมโครงการในเฟสที่สองจะได้รับวงเงินการใช้สิทธิ์จำนวน สามพันห้าร้อย บาท มีกำหนดการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะเวลาในการใช้สิทธิ์นะคะ สรุปว่าว่าเฟสหนึ่งนะคะ มีระยะเวลาในการใช้สิทธิ์ ใช้จ่ายเงินนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฟสที่สองนะคะ จะมีระยะเวลาในการใช้จ่ายเงินนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการในเฟสแรกนะคะ ก็รอเลยนะคะ สำหรับ โครงการเฟสที่สองนะคะ ก็กลางเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็ ขอบคุณข้อมูลนะคะ ข่าวสารดีๆนะคะ จากไทยรัฐนะคะ ก็นุชก็ได้นำมาทำเป็นคลิปให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามในช่องนุช Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ